สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องกัปตันปุ๊กนะคะ วันนี้ปุ๊กก็จะพามาเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube นะคะ อันดับแรกเข้าไปที่ Google Chrome จากนั้นเข้าไปที่หน้า YouTube ค่ะ พอเข้ามาหน้า YouTube แล้วนะคะ ก็ไปที่รูปโปรไฟล์เรามุมขวานะคะ คลิกแล้วมันจะมีคำว่า YouTube Studio แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอขึ้นมาหน้านี้แล้วนะคะ เราก็ไปที่แถบด้านซ้ายเลื่อนลงมา คลิกที่การปรับแต่ง จากนั้นไปที่คำว่าข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็กดตรงปากกานะคะ เพื่อแก้ไขชื่อช่อง ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อไหนนะคะ ก็กดแก้พิมพ์ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ หลังจากเปลี่ยนชื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดปุ่มเผยแพร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนชื่อไปแล้ว แล้วเราไม่มากดที่ปุ่มเผยแพร่นะคะ มันก็จะไม่บันทึกชื่อใหม่ให้เรานะคะ โอเคค่ะ เผยแพร่การเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ปุ๊กก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ หากคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ